สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับขอแนะนำเจ้าต้นไม้หอมนะครับชนิดหนึ่งของบ้าน หอมที่สุดของบ้านก็ว่าได้นะครับเจ้าต้นนี้คือเจ้าต้นบุหงาส่าหรีอ่าแค่ชื่อมันก็รู้สึกว่ามีอะไรน่าค้นหานะครับเนาะชื่อเพราะนามก็เพราะรูปก็หอมนะครับดูเจ้าต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่อยากจะอวดเนาะลักษณะของเขาจะเป็นต้นไม้อ่าทรงพุ่มเตี้ยถึงกลางนะครับโตนะครับเลยทีเดียวนะครับมีขนาดค่อนข้างจะโตเลยนะครับ ถามว่าโตเร็วไหมก็ยังง่ายโตไวนะครับแล้วก็มีเสน่ห์มากนะครับดูสิเจ้าผีเสื้อยังชอบเลยนะครับลักษณะของเจ้าบุหงาส่าหรีนะครับจะเป็นดอกเป็นช่อนะครับช่อเล็กๆเป็นพวงนะครับแล้วก็เขาจะออกดอกเล็กๆออกมานะครับซึ่งดอกของเขาจะกลิ่นหอมมากนะครับโดยเฉพาะเวลากลางคืนหรือช่วงเวลาที่อากาศเย็นๆนะเจ้าต้นนี้ก็จะส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับลักษณะการเลี้ยงดูของเจ้าบุหงาส่าหรีนะครับเขาจะชอบแดดจัดนะครับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับดินของเขาก็ต้องเป็นดินร่วนนะครับดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับเขาจะเติบโตได้ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นพืชที่ถามว่าต้องการน้ำมากไหมก็ปานกลางนะครับก็ไม่ได้ใช้น้ำมากจนเกินไปนะครับเจ้าต้นไม้ต้นนี้โดยรวมแล้วก็มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวนะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะหามาเลี้ยงหามาปลูกได้นะครับก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
วันนี้พามาแนะนำเจ้าต้นไม้ นะครับ ต้นหนึ่ง ที่ ดอกเล็กๆขาว หอมหอมมากๆนะครับ เจ้าต้นไม้ต้นนี้คือเจ้าบุหงาส่าหรีนะครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้าต้นบุหงาส่าหรีกันเลยนะครับ สำหรับเจ้าต้นบุหงาส่าหรีนะครับเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับที่บ้านแล้วเป็นต้นไม้ที่รู้สึกว่า ชื่นชอบมากๆนะครับเป็นต้นไม้ที่ popular เลยนะครับเป็นต้นไม้ที่เรียกนกเรียกแมลงได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับใครชอบกลิ่นหอมนะครับ แนะนำเจ้าต้นนี้เลยนะครับเจ้าบุหงาส่าหรีนะครับอ่ะสำหรับเจ้าต้นบุหงาส่าหรีนะครับก็จัดว่าเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่มีทรงพุ่มขนาดเล็กนะครับถึงกลางนะครับความสูงของเขาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็สามารถสูงได้จนถึงระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก เมตรเลยทีเดียวนะครับถ้าที่นั่นสมบูรณ์แล้วก็มีแสงแดดเพียงพอนะครับสำหรับเจ้าต้นบุหงาส่าหรีจัดเป็นดอกไม้หอมที่หนึ่งนะครับที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับโดยพื้นที่ฐานถิ่นกำเนิดของเขานะครับอยู่แถบทะเลแคริบเบียนหรืออเมริกากลางนะครับเขตร้อนชื้น นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยของเรานะครับก็ดูดีๆเจ้าต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวนะครับสังเกตดูดีๆมีผีเสื้อนะครับมีมดมีแมลงนะครับ มาตอมมาหาน้ำหวานกันเพียบเลยนะครับก็แนะนำเจ้าต้นนี้นะครับเจ้าบุหงาส่าหรีนะครับต้นไม้ต้นโปรดที่หนึ่งของผมเลยทีเดียว